วันนี้วันเสาร์ ที่10นะครับ มาอีกแล้ว ตลาดพระเครื่องสามแยกพระประแดงอาเขต งอ
ถูกคำหลวงปู่
หลวงพ่อคูณป่ะ วัดบ้านไร่
อันนี้เท่าไหร่
300พี่
ตลับไม่ใช่เงินนะเนาะ
ตลับเหรอตลับมันเก่าอ่ะผมซื้อมาตั้งนานแล้วพี่
เป็นสองสาม
ปิดตา
ตลับมันก็เป็นร้อยแล้วพี่ พี่เอาก็คิดไป200อ่ะ
108 ปีนะ
ครับ ไม่มีแล้ววัดหมดแล้ว
ฝังตะกรุดไหมครับข้างหลัง
ตัวนี้เหรอตัวนี้ไม่ได้ฝัง
อ๋อ
ถ้ามีฝังก็ฝังตัวนี้ แต่นี่มันรู้สึกว่าจะเป็น นักเก้ามั้ง เก้านะ
อืม
มันมีสามนะนะหนึ่ง เอามาจากวัดเลย
ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
เอามา อันนี้เหรอพี่ก็เอาไป900พี่
อืม แต่ถ้าไม่ได้ฝังเนี่ย
ผมเช่ามา 700แล้วพี่ ตัวไหนฮะ
ไง
ตัวนี้300
อืม
พิธีใหญ่นะ108 ปีอ่ะมันมี108 ปี111 ปี
เหมือน
ใช่ใช่
เหมือนสมเด็จวัดระฆังอ่ะใช่
108 ปีจะ มันมีมวลสารของนี่ด้วยอะ ปิดตาด้วยปิดตา
หลวงปู่ อันเก่าผสมกัน
แต่รุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะ
ใช่ครับเป็น
111 108 ร้อย
นี่ 108 108พิธีใหญ่กว่า
ก็เหมือน100 ปี108ปีวัดระฆังอ่ะ
ครับครับ ครับ
มวลสาร
น่าใช้
มีขอบนะเนี่ย
เออเนี่ยเอามาของมาขาย ของมาสภาพยังดีอยู่เลยพี่
อ๋อ
อันนี้ตะกรุดกี่ดอก
ตัวนี้น่าจะสองดอกนะ
สองดอกเหรอ
สองดอกผมเหลือแค่องค์เดียวเอามา10 องค์อ่ะ
โหแสดงว่าเฮียเล่นแต่หลวงปู่โตนี่กรอบปู่โตนั่นเลยเนี่ย
ใช่ใช่เมื่อก่อนเล่นเล่นกับปู่โต๊ะ
ใบเท่าไหร่กรอบ
40 บาทพี่
ไปไหนหมดแล้วพระปิดโต๊ะปิดโต๊ะขายหมด
ปล่อยไปแล้ว
ไปมาแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วราคาขึ้นขนาดนี้
ไม่เป็นพัน ไม่เอาประมูลนะ ไม่นับประมูลที่ประมูลไม่เอา แต่ถ้าเปิดไม่ถึง
อืม
ช่วงนี้พี่ลืมอย่างโยมนะ
หาที่ชอบ เดินดูเห็นเป็นกล่องไม่ได้ ชอบพระใหม่ๆ
แท็กซี่มาเมื่อเช้าใช่ไหม
ผมให้พี่แดงไป 100พี่ไม่ได้ดูมิเตอร์
ก็
100ก็หารสาม
เมตตาอันนี้ที่ออกมาใหม่ล่าสุดป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ผมได้มานวะกับ
อันนี้ เป็นรุ่นแจกป่ะ
ได้มานวะกับอันนี้เช่ามา ผม
อันนี้นวะเหรอ
ไม่ใช่ครับทองแดง
อ๋อ เท่าไหร่ครับ
ไป150พอ ได้มาจาก
ทองแดงหมดเลยเหรอสองเหรียญ
ใช่ครับ
มีจานไหม
ไม่มีครับแต่ว่านวะผมไม่ได้เอามานวะมีจาน
เหรอ
อันนี้ไม่มี
ผมก็ชอบนวะอยู่
ไม่ได้หยิบมาด้วย นวะผมได้มาเหรียญเดียวด้วยเลข40มีแต่ยันไม่ได้จาน
เห็นมัน อืม
สดจากวัดเลย ใหม่ๆจากวัดเลย
นั้นนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวละ800พี่ ซื้อมา1,000 กว่า เริ่มแกะ
เนี่ยเหรอ ถึงเหรอ
ซื้อมาตอนนั้น
ออกจากวัดรุ่นนี้ก็300 400เอง
เก้าอาราม วัดจุฬา ผมซื้อมานานแล้วเนี่ยซื้อมาตอนเขาเล่นแรงๆอ่ะ
นึกว่าสัก นึกว่าสัก500ก็ยังพอไปได้ เก็บไว้ซื้อไว้เก็บไว้ บางทีก็มาวันนั้นผมเช่ามาก็เท่าไหร่นะ600ปล่อย400 <chuckles> ปล่อยในกลุ่มไม่มีตังค์ใช้แถมไอ้บุญอีสานมาให้อีก <chuckles>
แค่นั้นแหละ
มันมีขึ้นขึ้นลงลงไง
ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ ขนาดผมเอาไอ้เนื้อเงินกับนาวามาติดมือตอนเนี้ยขายไม่ได้เลยก็เอาไว้บนหิ้ง
มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันบอกไม่ได้ช่วงนี้เศรษฐกิจยุคนี้ด้วย
ได้ไอ้
ผมเทขายเหรียญหมดเลย
พร พรปีใหม่อ่ะได้มาสองเหรียญสามเหรียญ
ตอน ตอนลุ้นนี่โอ้โห400 300 400พอได้เนื้อล่างๆไม่ดี3 เหรียญ500ยังไม่มีคนเอาเลย
อันนี้ผมได้มา6 เหรียญ
แต่ถ้าเก็บสะสมมาได้อยู่ แต่มันจะมีรุ่นอะไรนะรุ่น
เก็บถ้ารุ่นเนี้ยเพราะว่าจะมา
เจริญพร3อ่ะ
อ่า ไอ้โลนสามมันไปไกลแล้ว
ก็เหมือนหลวงปู่จืออ่ะเจริญพร3หลวงพ่อพัดเป็นไงอ่ะใหม่ๆตอนนี้
เริ่มไป อู้แพง
2 เหรียญ500ยัง <laughs> ไม่มีใครเอาเลย
แพง ไม่จับเลยอ่ะ